ไปดูเรื่องของคนละครึ่งพลัสกันหน่อยนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังท่านย้ำแล้วนะคะว่า ประชาชนที่ยังไม่ได้ใช้จ่ายผ่านคนละครึ่งพลัสนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายภายในเวลา 23 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ นายวินิตวิเศษสุวรรณภูมินะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ระบุถึงความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสล่าสุดค่ะมีประชาชนใช้สิทธิ์สำเร็จแล้ว 19.61 ล้านคน มียอดใช้จ่ายรวม 28,794.52 ล้านบาท แบ่งเป็นประชาชนจ่ายผ่านร้านค้าทั่วไป 14,400.51 ล้านบาท และผ่านระบบขนส่งอาหาร 183.84 ล้านบาทส่วนรัฐนะคะร่วมจ่ายร้านค้าทั่วไป 14,033.66 ล้านบาท และร่วมจ่ายผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ 176.51 ล้านบาท ขณะนี้นะคะมีร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้ว 892,404 ราย โดยกระทรวงการคลังย้ำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เริ่มใช้จ่ายครั้งแรกในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ภายในเวลา 23 นาฬิกานะคะ มิฉะนั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งก็ยังพบนะคะว่ามีประชาชนกว่า 127,800 คนที่ยังไม่ได้สมัคร G-Wallet ทั้งนี้สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ซึ่งล่าสุดค่ะทางกระทรวงการคลังได้ระงับสิทธิ์ร้านค้าไปจำนวน 78 รายนะคะที่มีพฤติการทุจริต เช่น รับแลกเงินหรือว่าสแกนรับเงินนอกพื้นที่ขาย พร้อมทั้งเตือนนะคะว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด ขณะที่ครม.เศรษฐกิจค่ะได้เห็นชอบโครงการคนละครึ่งพลัสรอบใหม่นะคะเพื่อช่วยผู้ประกอบการรายย่อยให้มีรายได้เพิ่มและพัฒนาทักษะดิจิทัลโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้แถลงว่ารัฐจะเพิ่มเติมพลัสให้กับร้านค้าที่ผ่านการอบรม Upskill หรือว่า Reskill เพิ่ม 20% ของยอดขาย แต่ว่าไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้านะคะ ยอดขายที่นำมาคำนวณก็คือระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 19 ธันวาคม 2568 และจะโอนเข้าร้านค้าในวันที่ 25 ธันวาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสจากรัฐบาล ซึ่งโครงการนี้จำกัดสิทธิ์อยู่ที่ 400,000 ร้านค้าแรกนะคะ จากร้านค้าที่เข้าร่วมคนละครึ่งพลัสทั่วประเทศเกือบ 900,000 ร้านค้า ทั้งนี้ค่ะร้านค้าที่ต้องการที่จะรับสิทธิ์นะคะจะต้องผ่านการอบรมอย่างน้อย1ช่องทางเช่นเพิ่มยอดขายผ่านออนไลน์สำหรับร้านอาหารและก็เครื่องดื่มโดยเข้าร่วมกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ที่อยู่ในโครงการหรือหลักสูตรความรู้ทางการเงินของธนาคารออมสินหรือแม้แต่จะผ่านการอบรมทักษะ AI ผ่านทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยโครงการดังกล่าวนี้นะคะจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้โดยตั้งงบเอาไว้ที่ 800 ล้านบาทใช้งบจากโครงการเดิมโดยไม่เพิ่มภาระงบใหม่ของรัฐค่ะ